ครับวันนี้นะครับผมสุรทิน สิมประมาณนะครับ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับผลงานนะครับ เกี่ยวกับวิชานี้ที่อาจารย์ให้ ทำนะครับในช่วง หก สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะรวบรวมผลงานที่ผมได้ สร้างใน รายวิชานี้นะครับ ครับผม ครับมาเริ่มที่งานชิ้นแรกนะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ อาจารย์ก็ให้มอบหมายให้กับเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนนะครับทำ Gmail นะครับ ก็คือขั้นตอนแรกก็ไปสมัคร Gmail นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ เมื่อสมัคร Gmail เรียบร้อยแล้ว เราก็ส่ง Gmail ให้กับ Gmail นะครับ ส่ง Gmail ให้กับอาจารย์ พร้อมกับ เพิ่มเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ที่เรารู้จัก แล้วก็ส่งไปให้อาจารย์ ในสัปดาห์แรกที่ผมความเข้าใจของผมก็คือส่งไปทาง Facebook นะครับ แล้วก็เข้าไปส่ง แต่ปรากฏว่าอาจารย์ก็เห็นแต่ไม่สามารถได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็มาส่งย้อนหลังอีกทีนะครับ ซึ่งอาจารย์ให้ส่งย้อนหลังก็เหมือนที่ปรากฏในจอ PowerPoint นะครับ จอโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็เขียนความรู้สึกลงไปนะครับ ก็ความรู้สึกก่อนสมัคร Gmail ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ และคิดว่าน่าจะสนุกดีนะ แล้วก็ในระหว่างที่สมัครนะครับ ก็รู้สึกท้าทาย แล้วก็เพราะเป็นครั้งแรกที่สมัคร Gmail ด้วย เมื่อสมัครเสร็จนะครับ หลังสมัครก็รู้สึกดีใจที่ สามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ส่งให้อาจารย์เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นงานชิ้นที่สองนะครับ ก็อาจารย์ให้ เกี่ยวกับกิจกรรมก็ถามถึงเกี่ยวกับเจ้าเป็นไผนะครับ แล้วก็ให้เปิดใจเรียบเรียงเรื่องเล่าสำหรับกิจกรรมนะครับ ซึ่งก็ผมก็เขียนไปว่าชื่อนายสุรทิน สุรมาศนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ชอบเล่นดนตรีเสียสละ เป็นคนชอบพูดนะครับ นิสัยร่าเริงใจเย็นนะครับ บ้างเป็นเวลานะครับ สิ่งดีๆ เรื่องเล่าดีๆ ที่ทำในชีวิตของของผมนะครับ ของเจ้าเนี่ย สิ่งดีๆก็คือการที่ได้เป็นคนดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และของชาติ การได้สร้างความดีนะครับ และก็การเป็นนักกีฬา สำหรับจุดมุ่งหมายในชีวิตก็คือนะครับ ตั้งใจเรียนให้จบปริญญาตรี ถ้ามีโอกาสก็จะต่อปริญญาโทและปริญญาเอกต่อไปนะครับ เมื่อเรียนจบก็อยากจะทดแทนคุณพ่อแม่คือการบวชให้พ่อแม่ และเป็นผู้นำที่ดีในอนาคต และอยากติดทีมชาติไทยนะครับ สำหรับ เรื่องของวิเคราะห์ตนเองโดยใช้นะครับ สบอร์ดแม่ๆใช่ไหมครับ เพื่อใช้สำหรับข้อมูลนะครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายก็คือเป้าหมายที่ต้องการก็คือเป้าหมายหลักก็คืออยากเรียนจบ แล้วก็ความตั้งใจตลอดระยะเวลาที่ฝึกซ้อมมาก็คือ อยากได้ได้รับใช้ทีมชาติสักครั้งหนึ่งนะครับ และจุดแข็งก็คือ จะนิ่งไว้ก่อนนะ เจออะไรก็นิ่งไว้ก่อนนะครับ จุดอ่อนก็คือมีอะไรก็ไม่ชอบระบายกับใครนะ ชอบเก็บไว้นะครับ ไม่อยากคนอื่นมาปวดหัวด้วย <laughs> แล้วก็ ปัจจัยภายนอกนะครับที่ เอื้ออำนวยนะครับให้เกิดเป็นโอกาสก็คือการได้กำลังใจจากคนที่บ้านและก็คนรอบข้างนะครับ แล้วก็ ปัจจัยภายนอกที่เป็นภาวะคุกคามก็คือเรื่องต่างๆ ยาเสพติดหรือต่างๆนะครับ อบายมุขนะครับสำหรับความคาดหวังก่อนทำกิจกรรมก็คือความสำเร็จในการวางแผนชีวิตนะครับ ความรู้สึกระหว่างทำกิจกรรมก็คือ